หาความยาวรอบรูป มีรูปมาให้ ให้หาความยาวรอบรูป บอกมาให้ความยาว ในแต่ละด้าน มีอยู่ทางด้านบนที่ยังไม่ได้บอก ทางด้านบนจะยาวเท่าไหร่ เราจะหายังไงคะ เราก็จะนำความยาวของด้านล่างที่เป็นแนวนอนนะคะ มาต่อกัน มาบวกกัน ก็คือเราจะนำ4มาบวก6มาบวก4แล้วก็มาบวก4นำ4บวก6เหมือนเรานำเส้นมาต่อกันเนี่ยคะ ก็จะยาวเท่ากับทางด้านบนใช่ไหมคะ ก็คือ4บวก6บวก4บวก4 4บวก6เป็น10 4บวก4เป็น8 10บวก8เท่ากับ18เมตร ต่อไปด้านใดที่เรายังไม่รู้อีกคะ ด้านแนวตั้งอันนี้ที่ยังไม่รู้ว่ายาวเท่าไร เราจะหายังไง สังเกต มีเส้นที่ยาวจากทางด้านล่างขึ้นไปหาความสูงของเส้นที่เราต้องการจะหาเห็นไหมคะ ยาว10เมตร แล้วมาดูเทียบกับเส้นที่อยู่ทางด้านข้างทางนี้นะคะ ขึ้นไปยาว5เมตร ถ้าเรานำเส้นที่เราต้องการมาหามาต่อกัน ก็จะสูงเท่ากับเส้นที่บอกว่าสูง10เมตรพอดีเห็นไหมคะ เหมือนกับย้ายเส้นที่ยังไม่ทราบเนี่ยมาต่อกับเส้นที่รู้แล้วว่ายาว5เมตร ถ้าทั้งหมดยาว10เมตร แล้วยาวไปแล้ว5ส่วนที่เหลือก็จะยาวเท่าไหร่คะ ก็ยาว5เมตร คราวนี้ในการหาความยาวรอบรูป เราก็นำความยาวของแต่ละด้านมาบวกกันทั้งหมด เราก็จะได้ความยาวรอบรูปที่เราต้องการหา ด้านแรกเราก็นำเท่าไหร่คะ 12 มาบวกกับ 4 มาบวกกับด้านต่อไป ความยาวด้านต่อไปบวกกับ 5 บวกความยาวด้านต่อไป บวกด้วย 6 และก็บวกความยาวด้านต่อไป บวก 5 บวกความยาวด้านต่อไป บวก 4 บวกความยาวด้านต่อไป บวก 10 บวกความยาวด้านต่อไป บวก 4 บวกความยาวด้านต่อไป บวก 12 แล้วก็บวกความยาวด้านบนสุดที่เราหาไว้ก็คือบวกด้วย 18 ต่อไปเราจะทำการบวกเลข เราจะนำ 12 บวก 4 บวก 4 ที่ชี้นี้ก่อนนะคะ 4 บวก 4 เป็น 8 12 บวก 8 เป็น 20 ต่อไป นำ 5 บวก 5 เป็น 10 20 บวก 10 เป็น 30 ต่อไป นำ 6 บวก 4 เป็น 10 30 บวก 10 เป็น 40 ต่อไปนำ 12 บวก 18 ได้ 30 40 บวก 30 ได้ 70 นำ 70 บวก 10 เป็น 80 เราก็จะได้ว่า รูปนี้มีความยาวรอบรูป 80 เมตร